ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
รู้สึกว่าทางฝ่ายสืบสวนจะเข้ามาแล้วครับ ซึ่งคนที่ มองหาขับรถอยู่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
เดี๋ยวขออนุญาตผมขออนุญาตสื่อนะฮะ การ เรียกให้วัดเปิดครับเอ๋เอ๋มาเนี่ยเครื่องเอ๋ ไม่ไม่ไม่เครื่องวัดวัดวัด
ฮัลโหล ครับ
นะครับ ทางรถหน่อยนะครับ
ต่ออยู่ครับต่ออยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถลงพร้อมลุงพลนะครับรู้สึกว่าลุงพลจะเข้ามาในแล้ว
เท่าไหร่ครับที่ไหนตั้งเบื้องต้น
เดี๋ยวก่อนนะ
มีการเตรียมเงินเตรียม
ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมมาที่นี่ครับต้องไปประกันตัวที่ที่กอกเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าลุงพลเข้าไปไหมเข้าไป
เข้าให้เข้าให้เข้า
เข้าครับเข้าครับไม่ได้ ไปไปที่กองรักษาการครับ
มากองครับไปกองครับด้านหน้า
กองจัดการครับเข้าไม่ได้หัวหน้าพนักงานสอบสวนนะครับ
มันมีความจำเป็นที่จะมอบตัวมุกดาหารได้ไหม
ก็
พี่พี่เชิญกองรักษาการนะพี่
ของทางนี้ครับว่าจะไปมอบตัวที่ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอขออนุญาตโทรก่อนกองจัดการ ฮัลโหลอยู่ตรงไหนอ่ะ
ด้านนู้นครับด้านประตูครับ ด้านนี้ครับด้านนี้ครับ
เดินเดินไปทางไหนอ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้ครับมาทางนี้เลยครับเดินมานี่ครับ
อ๋อลุงพลอยู่ทางนี้เหรอ
ได้ครับด้านนี้เลยครับ
เจอยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนไหนไหนลุงพลอยู่ไหน
ฝากกล้องกันหน่อยพี่
ขณะนี้นะครับทนายตั้มได้มาเดินทางมาถึงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังติดต่อหาตัวลุงพลกันอยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเลยครับขออนุญาต
มีทางเดียวไม่มีเรื่องขายให้ มีทางเดียวไม่ได้ขายให้ ได้ไปไหนอยู่ข้างในข้างใน
ตอนนี้ลุงพลอยู่ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้ำลงอ่ะ
เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม
เมื่อสักครู่นี้ครับทางฝั่งของทนายตั้มนะครับบอกว่าติดต่อทางฝั่งของลุงพลไม่ได้และคาดว่าลุงพลน่าจะเข้าไปอยู่ในด้านในของอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ครับใน
ภาพที่เราเห็นนะครับเราก็จะเห็นว่าลุงพลใส่เสื้อสีขาวนะฮะ
อยู่อยู่ภายในวันข้างในครับ
ตั้มมีป้าแตนมาด้วยนะครับ
หัวหัวจะขยับหัวจะขยับ
เจ้าหน้าที่พาเข้าไปด้านในนะครับ
ทนายตั้มเขาหนึ่ง
ครับตอนนี้เข้าไปด้านในอาคารแล้วนะครับ ตอนนี้ส่วนของผู้สื่อข่าวนั้นก็จะอยู่บริเวณด้านนอกนะครับไม่สามารถเข้าไปด้านในได้
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะต้องได้รับการมอบตัวจากทาง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบกันอีกทีนะครับว่าตอนนี้ บรรยากาศข้างหน้า ตัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้ทางลุงพลและทนายได้เดินทางเข้าไป ข้างในตัวอาคารแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ อันนี้เรากำลังเดินมาที่ข้างหลังกันนะครับ ขณะนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อากาศร้อนด้วยนะครับก็ใส่แมสวิ่งกันด้วยก็ หายใจยาก ไหวไหมเจด สวัสดี ได้แต่รอนะครับเพราะว่าประตูทางเข้าอาคารสำนักงานแห่งชาติเนี่ยมันเข้าได้ทั้ง ด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ช่วยกันมองหานะครับว่า ลุงพลเนี่ยจะมาปรากฏตัวที่ ด้านใดนะครับ ตอนนี้สื่อจากที่ลุมด้านหน้าก็มาลุม อยู่ประตูด้านหลังแล้วนะครับตอนนี้สื่อบอกว่าพี่อย่าคุยกับหนูหนูหายใจไม่ทัน
ตอนนี้ก็สื่อก็พยายาม จะจับภาพหาตัวลุงพลนะครับผมซึ่งตอนนี้ลุงพลได้อยู่ในตัวอาคารเรียบร้อยแล้ว
ตาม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 ขอบพลอยตามไปขอบพลอย ยกไปด้วยนะแต่ว่าไม่ต้องใช้หน้าขาเอาวางไว้ที่ป้อมตำรวจก่อนก็วางนะ ไม่ใช้หรอก
ไม่เห็นใครเลยเขาเข้าห้องมาแล้ว
เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวทางเราจะรายงาน กันกลับมาอีกทีนะครับผม